ล่าสุดเอ๊ะ อิสริยา ขอรับบทหนักปะทะเบนซ์ ปุณยาพร กลับมารับละครเต็มตัวครั้งแรกในรอบ สิบ ปีล่าสุดเอ๊ะ อิสริยา ขอรับบทหนักปะทะเบนซ์ ปุณยาพร ดวลฝีมือเข้ม แค่ชื่อละครก็สัมผัสได้ทันทีถึงความเข้มข้น ร้อนแรงสำหรับเลือดกากีทางช่อง แปด ที่กำลังรอจ่อลงจอให้ชมตอนแรก วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพูดได้คำเดียวว่าการกลับมารับละครเต็มตัวครั้งแรกในรอบ สิบ ปีของเอ๊ะ อิสริยาสายสนั่น ในบททานทิพย์ หญิงผู้ที่ทำทุกทาง เพื่อไม่ยอมเสียคนรัก ต้องคุ้มค่าการรอคอยแน่นอน โดยครั้งนี้ต้องมาประชันฝีมือกับนักแสดงมากความสามารถ อย่างเบนซ์ ปุณยาพร พูนพิพัฒน์ ในบทตลับ คนที่ถูกกระทำแย่แต่พร้อมต่อกลับ เป็นร้อยเท่าพันทวีเมื่อต้องถูกพรากสิ่งที่รัก มาพร้อมกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของสองหนุ่มเคลลี่ธนภัทรในบทมนัสและเขตฐานทัพในบทมาโนชที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องจนทำให้เกิดเรื่องราวสุดเข้มข้นในครั้งนี้ เสริมทัพด้วยนักแสดงคุณภาพอาทิ โบลิ่งปริศนา เกศธิยาดา อินดี้อินทัศน์ เบสเกริกชัย เบนซ์พิจิตรพล เอิร์ธณัฐนันท์ แม่อีทดวงใจ แพรรัชนี มิ้งธรินดา ต่อเรืองฤทธิ์ กาสาบจำปาดิบ อีกทั้งยังได้เห็นนางเอกน้องใหม่ข้ามช่องครั้งแรก นาตาลีปะนาลีในบทแน่งน้อย หญิงสาวที่กำเนิดจากตระกูลสูงส่งแต่ชีวิตต้องแย่ทุกข์ยากลำเค็ญ เพราะโชคชะตาเล่นตลก ซึ่งเป็นบทดราม่าหนัก และเป็นการก้าวไปสู่อีกขั้นที่ท้าทายในด้านการแสดง และงานนี้ยังได้เห็นนางเอกเจนใหม่ของช่อง แปด ดีกรีดรัมเมเยอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซาร่าชัชยาในบท ขวัญศรีหญิงสาวสายเลือดกากี แต่ชะตาชีวิตพลิกกลับ พลิกผัน ถูกย้อมสีให้กลายเป็นสายเลือดผู้ดีมีชาติตระกูล ต้องมาปะทะบทบาทกับนักแสดงรุ่นใหญ่แบบจัดเต็มจนได้ฉายาในกองละครว่า เล็กพริกขี้หนู ถึงแม้ว่าประสบการณ์ในการแสดงยังน้อย แต่สาวซาร่าขอใส่พลังการแสดงแบบไม่มีกั๊ก